กัณฑ์ที่ 7 ปาจิตตีย์ ศัพท์นี้แก้ไว้แล้วในกัณฑ์ที่ 6 ปาจิตตีย์ที่ไม่ต้องให้เสียสละสิ่งของ เรียกให้แปลกจากนิสกิยปาจิตตีย์ว่า สุทธิกะปาจิตตีย์ แปลว่าปาจิตตีย์ล้วน แต่ในบาลีเรียกเพียงปาจิตตีย์ สิกขาบทในกัณฑ์นี้มี 92 จัดเข้าเป็น 9 วรรค วรรคละ 10 สิกขาบท เว้นไว้แต่สหธรรมิกวรรคที่ 8 มี 12 สิกขาบท มุสาวาทวรรคที่ 1 สิกขาบทที่ 1 ว่า เป็นปาจิตตีย์ในเพราะ สัมปชานมุสาวาท สัมปชานมุสาวาทนั่น คือรู้ตัวอยู่กล่าวเท็จ พึงรู้โดยลักษณะอย่างนี้ เรื่องเป็นอยู่อย่างใดอย่างหนึ่ง แต่ผู้พูด จงใจจะพูดให้คลาดจากความจริง พูดหรือแสดงอาการอย่างอื่นด้วยเจตนานั้น ให้ผู้ฟังเข้าใจเป็นอย่างอื่นจากความจริง แสดงเพียงประโยคกาย เช่น เขียนหนังสือแสดงความไม่จริง ก็สำเร็จเป็นการกล่าวเท็จเหมือนกัน นับเข้าในข้อนี้ด้วย มุสาวาทในสิกขาบทนี้ เพ่งเอาที่ไม่ได้กล่าวไว้ในสิกขาบทอื่น เพราะเหตุนั้น ภิกษุกล่าวมุสาวาทอันจะพึงปรับด้วยสิกขาบทอื่นมีโทษแรงกว่าก็ดี หรือเป็นปจิตตีเสมอกันก็ดี พึงปรับด้วยสิกขาบทนั้น กล่าวมุสาวาทพ้นจากนั้น พึงปรับเป็นปจิตตีด้วยสิกขาบทนี้ อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นสจิตกะ เพราะเหตุนั้นพูดด้วยสำคัญผิดก็ดี พูดพลั้งคือพูดโดยด่วนไม่ทันยั้งก็ดี พูดพลาดคือใจคิดอย่างหนึ่งปากพูดอย่างหนึ่งก็ดี ไม่เป็นอาบัติ รับคำของเขาด้วยจิตบริสุทธิ์แล้ว ทำให้คลาดในภายหลังเช่น รับนิมนต์ว่าจะไปแล้วภายหลังหาไปไม่ เรียก ปฏิสวะ ท่านปรับเป็นอาบัติทุกกฎไว้ในที่อื่น สิกขาบทที่สองว่า เป็นปจิตตีในเพราะโอมัสวาท โอมัสวาทนั้นคือคำพูดเสียดแทงให้เจ็บใจ พึงรู้โดยลักษณะอย่างนี้ ผู้พูดปรารถนาจะทำให้ผู้ที่ตนมุ่งเจ็บใจ หรือได้ความอัปยศ พูดหรือแสดงอาการอย่างอื่นด้วยเจตนานั้น ให้ผู้ที่ตนมุ่งรู้ความแห่งคำพูดที่พูด หรืออาการที่แสดงนั้น ใช้เป็นเครื่องเสียดแทงเพื่อเจ็บใจ วัตถุสำหรับอ้างขึ้นกล่าวเสียดแทงนั้นคือชาติ ได้แก่ชั้นหรือกำเนิดของคนหนึ่ง ชื่อหนึ่ง โคตรหรือแท้หนึ่ง การงานหนึ่ง ศิลปะหนึ่ง โรคหนึ่ง รูปพรรณสันฐานหนึ่ง กิเลสหนึ่ง อาบัติหนึ่ง คำสบประมาทอย่างอื่นอีกหนึ่ง รวมเป็น10นี้เรียกว่าอโกสวัตถุ แปลว่า เรื่องสำหรับด่า กิริยาพูดเสียดแทงนั้น เป็นไปโดยอาการสองสถาน แกล้งพูดยกยอด้วยเรื่องที่ดีกระทบถึงชาติเป็นต้น ซึ่งเรียกว่าแดกบ้าง ประชดบ้างอย่างหนึ่ง พูดกดให้เลวลงซึ่งเรียกว่าด่าหนึ่ง ตามความแห่งสิกขาบท ไม่ได้แสดงโดยเฉพาะว่าพูดเสียดแทงใคร แต่ในคัมภีร์วิภังค์แสดงในนิทานว่า ภิกษุต่อภิกษุพูดเสียดแทงกัน ในวาระแจกอาบัติ ท่านจึงกล่าวแสดงว่า กล่าวเสียดแทงอนุปสัมบันโดยจังๆเป็นปจิตตี กล่าวเสียดแทงอนุปสัมบันแต่ไม่เจาะตัว ว่าเปลยๆก็ดี กล่าวเสียดแทงอนุปสัมบันด้วยอาการทั้งสองนั้นก็ดีเป็นทุกกฎ ไม่ได้เพ่งความเจ็บใจหรือความอัปยศ พูดล้อเล่นแต่กระทบวัตถุ มีชาติเป็นต้นเหมือนกัน มุ่งอุปสัมบันก็ตาม อนุปสัมบันก็ตาม พูดเจาะตัวก็ตามพูดเปลยก็ตาม เป็นทุพภาสิตเสมอกัน อาบัติทุพภาสิตนี้มาในวิภังค์แห่งสิกขาบทนี้แห่งเดียว อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นสจิตตกะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น มุ่งอรรถมุ่งธรรมมุ่งสั่งสอนเป็นเบื้องหน้า กล่าวถึงชาติเป็นต้นของเขา ไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทที่3ว่า เป็นปจิตตีในเพราะสอดเสียดภิกษุ คำสอดเสียดเรียกโดยชื่อว่า เปสุญญวาท พึงรู้โดยลักษณะอย่างนี้ ฟังคำของข้างนี้แล้ว เก็บเอาไปบอกข้างโน้นเพื่อทำลายข้างนี้ ฟังคำของข้างโน้นแล้ว เก็บเอามาบอกข้างนี้เพื่อทำลายข้างโน้น ด้วยปรารถนาว่า ตนจะได้เป็นที่ชอบของเขาบ้าง ด้วยปรารถนาจะให้แต่กันเป็นการทอนกำลังเขาลงบ้าง วัตถุสำหรับเก็บเอามาสอดเสียดนั้น10อย่าง เหมือนวัตถุสำหรับกล่าวเสียดแทง ตัวอย่างเช่น ฟังคำของฝ่ายหนึ่งแล้ว บอกแก่อีกฝ่ายหนึ่งว่า คนนั้นเขาพูดเหน็บแนมท่านกระทบชาติว่าอย่างนั้นอย่างนั้น ส่อเสียดภิกษุต่อภิกษุด้วยกันต้องปาจิตตี ข้างหนึ่งเป็นอุปสัมบัน อีกข้างหนึ่งเป็นอนุปสัมบัน หรือเป็นอนุปสัมบันทั้งสองข้าง ส่อเสียดต้องทุกกฎ เขาจะแตกกันก็ตามไม่แตกกันก็ตาม ไม่เป็นประมาณ ส่อเสียดคงต้องอาบัติตามวัตถุ ได้ฟังมาแล้ว บอกด้วยปรารภเหตุอย่างอื่นไม่ได้ปรารถนาจะให้ตนเป็นที่ชอบของเขา และไม่ได้ปรารถนาจะให้เขาแตกกันไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทนี้ดูเหมือนปรารภเรื่องอันจริง ถ้าภิกษุพูดเท็จยุยงให้แตกกัน จะต้องอาบัติโดยฐานไหน ในเรื่องอันเดียวยังไม่พบแบบที่จะปรับอาบัติต่างวัตถุ จะปรับรวมทั้งเพราะพูดมุสา ทั้งเพราะพูดยุยงให้เป็นปาจิตตีสองตัว ต่างวัตถุกันไม่ได้ มีตัวอย่างเช่น พูดเท็จโจทย์ด้วยอาบัติสังฆาทิเศษไม่มีมูล ปรับเป็นปาจิตตี เพราะโจทย์อาบัติสังฆาทิเศษไม่มีมูล ในที่นี้มุ่งจะยุยงให้เขาแตกกันเป็นใหญ่ ชอบให้ปรับด้วยสิกขาบทนี้ แต่ถ้าอาบัติที่จะพึงปรับในสิกขาบทนี้เป็นเพียงทุกกฎ และเห็นว่าอ่อนเกินไป คำมุสาในที่นี้แรงกว่ามุสาสับปรับ ความพอใจของข้าพเจ้าจะใคร่ยกอาบัติที่แรงกว่าขึ้นปรับ ในที่นี้อาบัติเพราะมุสาวาทแรงกว่า ความปรับเป็นปาจิตตี ข้าพเจ้าฝากความข้อนี้ไว้ เพื่อพระวินัยธรพิจารณาต่อไป สิกขาบทที่4ว่า อันหนึ่งภิกษุใด ยังอนุปสัมบันให้กล่าวธรรมโดยบทเป็นปาจิตตี อนุปสัมบันนั้นคือคนอันไม่ใช่ภิกษุ มิใช่ภิกษุณี ในบางสิกขาบท มุ่งเอาเฉพาะผู้ชายก็มี เช่น สิกขาบทว่าด้วยการนอนร่วมกับอนุปสัมบันต่อไปนี้ ในบางสิกขาบท มุ่งทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงก็มี เช่นในสิกขาบทนี้ ธรรมนั้น คือบาลีแสดงคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ท่านเรียงไว้ โดยเป็นภาษิตของพระพุทธเจ้าบ้าง โดยเป็นภาษิตของพระสาวกบ้าง โดยเป็นภาษิตของฤาษีบ้าง โดยเป็นภาษิตของเทวดาบ้าง ให้กล่าวธรรมโดยบทนั้น คือสอนให้ว่าพร้อมกัน ว่าขึ้นพร้อมกัน จบพร้อมกัน เรียกว่าให้กล่าวโดยบท ภิกษุว่านำขึ้น อนุปสัมบันรับบทต่อลงไป แล้วว่าไปด้วยกันจนจบ เรียกว่าให้กล่าวโดยอนุบท ในบทเดียว ขึ้นอักษรร่วมกันบ้าง ไม่ร่วมกันบ้าง เรียกว่าให้กล่าวโดยอนุพยัญชนะ ทั้งสี่อย่างนี้ให้ต้องอาบัติเหมือนกัน เป็นอาบัติมากน้อยตามประโยคที่สอนให้ว่าพร้อมกัน กำหนดด้วยขึ้นและลงคราวหนึ่งหนึ่ง อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นอจิตกะ เพราะเหตุนั้นแม้ภิกษุตั้งใจจะระวังไม่ว่าพร้อมกัน แต่พลาดว่าพร้อมกันเข้า เป็นอาบัติเหมือนกัน สวดพร้อมกันท่องพร้อมกัน ทักอนุปสัมบันผู้ว่าผิด สวดผิดกลางคัน ไม่นับว่าสอนให้ว่าทำโดยบท ไม่เป็นอาบัติ การสอนให้ว่าทำโดยบท ซึ่งกล่าวถึงในสิกขาบทนี้เป็นวิธีที่ใช้สอนให้จำ ในยุคที่ยังไม่ได้ใช้หนังสือ วิธีนี้ได้เคยใช้มาในวัดทั้งหลาย มีภาษาเรียกว่าต่อหนังสือค่ำข้อที่ว่า ห้ามไม่ให้ว่าพร้อมกันนั้น ปรากฏในนิทานแห่งสิกขาบทแล้ว เพื่อจะไม่ให้ศิษย์หมิ่นครู สิกขาบทที่5ว่า อันหนึ่งภิกษุใด สำเร็จการนอนร่วมกับอนุปสัมบันยิ่งกว่า 2-3 คืนเป็นปาจิตตี อนุปสัมบันในที่นี้ หมายเอาผู้ชายซึ่งไม่ใช่ภิกษุ การนอนร่วมนั้นหมายความอย่างไร นอนในเครื่องลาดอันเดียวกัน หรือนอนในห้องเดียวกัน สันนิษฐานความตามนิทานต้นบัญญัติอันกล่าวว่า ทรงบัญญัติเพื่อจะกันชาวบ้าน ไม่ให้เห็นกิริยานอนหลับของภิกษุ อันจะแสดงท่าทางวิปลาสผิดจากอาการของผู้สังวร อันไม่เป็นเครื่องเจริญใจของผู้ได้เห็น การนอนร่วมกันนั้น กำหนดด้วยนอนในที่แลเห็นกันได้ในเวลาหลับ ในคัมภีร์วิภังค์ท่านแจกที่นอนไว้คือ ที่อันมุงทั้งหมด บังทั้งหมด และที่อันมุงโดยมากบังโดยมาก นี้ได้แก่เรือนอันมีหลังคาและฝากั้น ตามอรรถกถา ถ้ามีอุปจาระคือทางเข้าทางออกอันเดียวกัน แม้จะเป็นเรือนกี่ชั้นก็ตาม กี่ห้องก็ตาม ชื่อว่าที่นอนเป็นอันเดียวกัน ถือตามในของพระอรรถกถาจารย์นั้น ครั้งคนทำเหย้าเรือนยังไม่ใหญ่โตก็ไม่เป็นไร ในเวลาที่คนทำเรือนหลังเดียวใหญ่โต ทำเชื่อมเรือนหลายหลังให้เดินถึงกัน ถือตามในนั้นอยู่ข้างไม่สะดวก ที่พ้นวิสัยของภิกษุจะป้องกันได้ก็มี ข้าพเจ้าพอใจจะกำหนดเขตการนอนร่วม พอให้สมกับความมุ่งหมายเดิมของการบัญญัติสิกขาบทดังกล่าวแล้ว นั้นคือ ในเรือนมีหลายชั้นมีหลายห้อง เป็นที่อยู่ของคนมาก กำหนดเอาเฉพาะส่วนเป็นที่อยู่เป็นที่นอนของบุคคลคนหนึ่งคนหนึ่ง เป็นเขตแห่งสหสัยอันหนึ่งอันหนึ่ง เทียบตามเขตไม่อยู่ปราดไตรจีวรที่กำหนดด้วยเรือนของต่างสกุล ให้ถือเอาห้องที่อยู่ของสกุลหนึ่งสกุลหนึ่งเป็นเขต อาการที่นอนร่วมนั้นคือ เหยียดกายพร้อมกัน ใครเหยียดก่อนใครเหยียดหลังหรือเหยียดพร้อมกัน ไม่เป็นประมาณ สุดแต่เหยียดร่วมกันเข้า เรียกว่านอนร่วม จะหลับหรือไม่หลับไม่นับในที่นี้ เมื่อมีพระพุทธานุญาตให้นอนร่วมกับอนุปสัมบันได้ 2-3 คืน เพราะปรารภสามเณร ซึ่งเข้าใจว่าเกิดมีเมื่อภายหลัง ผลที่มุ่งหมายแห่งพระบัญญัติก็ไม่สำเร็จจริง กลายถือเป็นพิธีไป เมื่อกำหนด3 คืนเป็นเขตแล้ว คำว่า2 คืนในสิกขาบทไม่มีประโยชน์ ไม่ให้สำเร็จความเข้าใจว่าอย่างไร เป็นศัพท์เกินก็ไม่ใช่ เพราะในที่อื่นก็มี หรือคำอื่นเช่น วาจา 5-6 คำก็มี ต้องเข้าใจว่า เป็นความนิยมของภาษาเอง ผู้สำหรับให้เกลี้ยงเกลา เพราะการนอนกำหนดด้วยราตรีนอนร่วม ในกลางวันท่านจึงไม่นับ และกำหนดว่า ล่วงราตรีนั้นนับเอาเป็นอรุณขึ้นเหมือนในสิกขาบททั้งหลายอื่น นอนมาเท่าไหร่ก็ตาม จวนเวลาอรุณลุกขึ้นเสีย นับว่านอนร่วมไม่ได้ เป็นประเพณีที่ถือกันมาว่า ภิกษุกับอนุปสัมบันเหยียดกายร่วมกัน ในเขตสหสัยเดียวกัน ผ่านเวลาอรุณขึ้นกี่ครั้ง นับว่านอนร่วมเท่านั้นคืน นอนร่วมได้2 คืนแล้ว ในคืนที่3ให้พรากกันเสีย หรือให้ลุกขึ้นเสียฝ่ายหนึ่งก่อนเวลาอรุณขึ้น เมื่อได้ทำอย่างนั้นแล้ว หากราตรีที่นอนร่วมลงได้หมด นับตั้งหนึ่งไปใหม่ ถ้านอนร่วมล่วง3 คืนแล้ว ในคืนที่4ตั้งแต่ตะวันตกแล้วไป เหยียดกายร่วมกันไม่ได้แม้ขณะหนึ่ง ถ้านอนร่วมกันลงต้องปาจิตตีย์ นับเท่าประโยคที่นอนร่วมลง กำหนดด้วยลุกขึ้นของฝ่ายหนึ่งเป็นคราวๆ อาบัติในสิกขาบทนี้เป็นอจิตกะ แม้นับราตรีพลาดก็ไม่พ้น สถานที่มุงกึ่งบังกึ่ง ท่านว่าเป็นเขตแห่งอาบัติทุกกฎ ตัวอย่างเช่นไรยังนึกไม่ออก สถานที่มุงหมดแต่ไม่ได้บังเลย เช่นศาลาโถงก็ดี สถานที่บังหมดแต่ไม่ได้มุงเลยเช่น คอกก็ดี สถานที่มุงโดยมากแต่ไม่ได้บังโดยมาก เช่นศาลาโถงนั้น อันมุงไว้ไม่หมด และกั้นฝาไว้โดยเอกเทศไม่ถึงครึ่ง ไม่จัดเป็นเขตสหสัย นอนด้วยกันในนั้นไม่เป็นอาบัติ ขอผู้ศึกษาวินัยจงเห็นเถิดว่าการถือสิกขาบทนี้กลายมาเพียงไร จนไม่สำเร็จความมุ่งหมายเดิม ตกเป็นสักว่าธรรมเนียมเสียแล้ว คงให้สำเร็จประโยชน์อย่างเดียวแต่เพียงให้ตื่นเช้า ไม่ควรถือเอาธรรมเนียมนี้เป็นเครื่องข่มภิกษุอื่น ผู้ประพฤติบกพร่องในสิกขาบทนี้ เพราะถืออย่างไรก็ตาม ผลย่อมไม่แปลกกัน อันที่จริงควรจะถือให้เป็นประโยชน์จริงๆสักอย่าง คืออย่านอนร่วมในห้องเดียวกันกับสามเณรหรือศิษย์ ในเมื่อมีช่องที่จะหลบหลีกได้ ถือได้เพียงเท่านี้ก็ดีหนักหนา สิกขาบทที่ 6 ว่า อันหนึ่งภิกษุใด สำเร็จการนอนร่วมกับมาตุคามเป็นปาจิตตี มาตุคามในที่นี้หมายเอาหญิงมนุษย์แม้เกิดในวันนั้น อธิบายทั้งปวงพึงรู้โดยในอันกล่าวแล้วในสิกขาบทก่อน แปลกแต่ในสิกขาบทนี้ เป็นอาบัติตั้งแต่คืนต้น พอตะวันตกแล้ว เหยียดกายร่วมกันก็ต้องอาบัติ บันดาและสัตว์เดรัจฉานตัวเมีย ท่านกล่าวว่าเป็นวัตถุแห่งอาบัติทุกกฎ เดรัจฉานตัวเมียนั้นจำพวกมีทวารใหญ่ พอจะเสพเมถุนได้ ถ้าหมายเฉพาะทวารหนักทวารเบาก็พอฟังได้ ถ้าหมายถึงปากอยู่ข้างจะมากความ พาให้รังเกียจกันมาจนตุ๊กแก อยู่ข้างจะน่าหัวเราะ สิกขาบทที่ 7 ว่าอันหนึ่งภิกษุใด แสดงธรรมแก่มาตุคามยิ่งกว่า 5-6 คำ เว้นไว้แต่บุรุษผู้รู้เดียงสามีอยู่ เป็นปาจิตตี มาตุคามในที่นี้หมายเอาหญิงมนุษย์ผู้รู้เดียงสา สิกขาบทที่ 8 ว่า ภิกษุใดบอกอุตริมนุสธรรมของตนแก่อนุปสัมบันเป็นปาจิตตีเพราะมีจริง สิกขาบทที่ 9 ว่าอันหนึ่งภิกษุใด บอกอาบัติชั่วหยาบของภิกษุแก่อนุปสัมบัน เว้นไว้แต่ภิกษุได้รับสมมุติเป็นปาจิตตี อาบัติชั่วหยาบนั้นในคัมภีร์วิภังค์แก้ว่า ปาราชิก 4และสังฆาทิเศษ13แต่ในอรรถกถาว่า ในสิกขาบทนี้ หมายเอาสังฆาทิเศษอย่างเดียว แต่ท่านยอมไว้แล้วว่า บุคคลต้องปาราชิก ภิกษุสำคัญว่าบริสุทธิ์ ด่าว่าต้องปาจิตตีด้วยโอมัสวาสิกขาบท ภิกษุบอกอาบัติปาราชิกของบุคคลนั้น น่าจะต้องปาจิตตีด้วยสิกขาบทนี้ แต่ท่านยังถือคำของพระอรรถกถาจารย์เดิมเป็นประมาณ อ้างว่าเป็นผู้รู้พระพุทธาธิบาย พึงรู้ความมุ่งหมายแห่งสิกขาบทนี้ว่า ทรงบัญญัติไว้เพื่อจะห้ามไม่ให้ภิกษุเอาความเสียของกันไปประจาน หากว่ารูปหนึ่งรู้ว่าอีกรูปหนึ่งต้องปาราชิก ไม่ตักเตือนเจ้าตัวเอง หรือไม่โจทย์ขึ้นในสงฆ์ตามธรรมเนียม เอาไปบอกแก่อนุปสัมบัน ด้วยปรารถนาจะ ค่อนขอด จะปล่อยให้รอดไปจากสิกขาบทนี้เทียวหรือ ข้าพเจ้าเห็นไม่พ้น เพราะเหตุนั้น เห็นว่าคำในคัมภีร์วิภังค์กล่าวไว้กว้างดีแล้ว แต่เพื่อจะแก้ความดื้อด้านของภิกษุบางรูป ได้ทรงพระอนุญาตให้สงฆ์สมมุติภิกษุใช้ให้ไปบอกได้ สมมุตินั้น กำหนดอาบัติก็มี กำหนดสกุลก็มี ไม่กำหนดก็มี ภิกษุผู้สมมติอย่างใดต้องบอกอย่างนั้น ทำนอกทำเหนือไป ต้องปาจิตตีเหมือนกัน ไม่ต้องกล่าวถึงภิกษุผู้ไม่ได้รับสมมุติ บอกอาบัติไม่ชั่วหยาบ ต้องทุกกฎ สิกขาบทที่10ว่าอันหนึ่งภิกษุใด ขุดก็ดี ให้ขุดก็ดีซึ่งปฐพีเป็นปาจิตตี ในคัมภีร์วิภังค์แจกปฐพีไว้เป็นสอง ปฐพีแท้เรียกว่า ชาตะปฐพี ปฐพีไม่แท้เรียกอาชาตะปฐพี ปฐพีแท้นั้นคือ มีดินร่วนล้วน มีดินเหนียวล้วน หรือมีของอื่นเช่นหินกรวดกระเบื้องแร่ และทรายน้อย มีดินร่วนดินเหนียวมาก ดินนี้ประสงค์เอาที่ยังไม่ได้เผาไฟ กองดินร่วนก็ดีกองดินเหนียวก็ดี ที่ฝนตกรดเกิน4 เดือนมาแล้ว นับเข้าในปฐพีแท้เหมือนกัน ปฐพีไม่แท้นั้นเป็นหินเป็นกรวดเป็นกระเบื้องเป็นแร่ เป็นทรายล้วน หรือมีดินร่วนดินเหนียวน้อย เป็นของอื่นมาก ดินที่ไฟเผาแล้วเป็นปฐพีไม่แท้ กองดินร่วนก็ดีกองดินเหนียวก็ดี อันฝนตกรดยังหย่อนกว่า4 เดือน นับเข้าในปฐพีไม่แท้ สิกขาบทนี้ ไม่มีอะไรบ่งชัดน่าจะเป็นอจิตกะ แต่ท่านกล่าวว่าอาบัติเป็นสจิตกะ จะเล็งเอาว่า ภิกษุเดินไปไม่ตั้งใจ แต่ทำดินให้เป็นรอยไม่เป็นอาบัติกระมัง สาวขุด บ่งความอยู่แล้วว่าทำเช่นไร เดินไปเหยียบดินที่อ่อน เว้าเป็นรอยเท้า ไม่เรียกว่าขุด ภิกษุขุดเองก็ดี ใช้ให้เขาขุดก็ดีซึ่งปฐพีแท้ แม้จะสำคัญว่าไม่ใช่ ดูเหมือนไม่มีคำอะไรในสิกขาบทจะยกเป็นเครื่องแก้ตัว พูดแสดงความประสงค์ให้เขารู้ แต่ไม่ใช่เป็นคำใช้ให้ทำ ท่านว่าไม่เป็นอาบัติ สิกขาบทนี้ ทรงบัญญัติขึ้นตามความเข้าใจในสมัยหนึ่งว่า ปฐพีเป็นของมีอินทรีย์ ไม่จำเป็นต้องพิถีพิถัน ทำอย่างไรท่านว่าไม่เป็นอาบัติ ก็เป็นอันใช้ได้